สวัสดีค่ะแฟนช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล ค่ะมื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อ กันกับทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล อีกคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับช่องของคนบ้านนามื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางของฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยของเฮามื้อนี้ ก็มีเด็ดเด็ดเด่นเด่นมาให้ทางแฟนช่องของเฮาคือเก่าล่ะค่ะ พิเศษวิ่งห้ากับสามเด้อค่ะมื้อนี้ จับคู่ให้ก็สิมี สองสาม สองห้าสองหกสามห้าสามหกห้าหก นี่แหละค่ะคือ พิเศษของเฮามื้อนี้ ธรรมดาของเฮาก็วิ่งสี่กับห้า จับคู่ให้ก็สิมีสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดห้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละค่ะ คือ วี ไอ พี ธรรมดาของเฮามื้อนี้ สำหรับ วี ไอ พี ก็วิ่งสี่กับห้าค่ะ จับคู่ให้ก็สิมีสามสี่สามหกสามเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดสี่หกนี่แหละค่ะคือ วี ไอ พี ของเฮา สำหรับสามตัวของเฮาก็สิมีพิเศษหกสามสอง สองห้าสามค่ะมีอย่างละสองหางเด้อค่ะ ธรรมดาก็สิมี ห้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้านี่แหละค่ะ สำหรับ วี ไอ พี ก็สิมีหนึ่งสามสี่ศูนย์สี่หก นี่แหละค่ะคือ วี ไอ พี สามตัวของเฮา ทางช่องของเฮากับอาจารย์ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ถือ สามตัวตรงๆเด้อค่ะมื้อนี้ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคหมานกับสามตัวตรงๆของน้อยเฮามื้อนี้เด้อค่ะ แล้วก็น้อยของเฮามื้อวานนี้ ก็ศูนย์สามก็ออกตรงๆค่ะแต่ว่ามันหังออกอยู่คนละน้อยค่ะ ถ้าแฟนช่องของเฮา เคยเบิ่งเคยติดตามเฮฮาพารวย เพิ่นก็สิ จับจุด ได้อยู่ค่ะ เพิ่นก็ เคยเรียนเคยตามมาเพิ่นก็สิรู้ว่า ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น มันเป็นจั่งใดมันออกจั่งใดแบบใด เพิ่นเคยเล่นเพิ่นก็สิจับจุดได้เพิ่นก็สิถูกเด้ค่ะ อันนี้ทางช่อง ของเฮาก็มาแทนเฮฮาพารวยเพิ่นเด้อค่ะผู้ใดเคยเบิ่งเคยติดตามเฮฮาพารวยก็มาเบิ่งทางช่องของ คนบ้านนาหกสี่ ชาแนล แทนเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะเพราะทางช่องของเฮาได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปทางช่องของเฮาก็เป็นช่องน้อยๆค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ แอดขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ